วิธีดูวิดีโอ ReelsFacebook ให้สบายตาด้วยโหมดเคลียร์ทำง่ายๆแตะที่แอป Facebook แตะที่ไอคอนคลิปสั้น Reel ยกตัวอย่างเวลาที่เราดูวิดีโอ จะมีองค์ประกอบต่างๆขึ้นมาโชว์แสดงนะครับ เช่น ชื่อผู้ใช้คำอธิบาย หรือปุ่มใช้งานต่างๆ ยกตัวอย่างถ้าเราต้องการซ่อนองค์ประกอบเหล่านี้ วิธีที่ 1 กดค้างที่หน้าจอวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วให้เราแตะที่โหมดเคลียร์ สังเกตจะไม่มีองค์ประกอบต่างๆ ขึ้นมาโชว์แสดงนะครับ หรือจะใช้วิธีที่ 2 แตะที่ไอคอนจุด 3 จุดแนวนอนของคลิป ต่อไป แตะที่โหมดเคลียร์ องค์ประกอบต่างๆ ก็จะไม่ขึ้นมาแสดงเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้กลับไปเหมือนเดิมทำง่ายๆแค่แตะที่ไอคอนตรงนี้นะครับ องค์ประกอบต่างๆ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมเรียบร้อย